วิธีหาเงินจาก coinmarketcap coinmarketcap เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ทุกคนที่อยู่ในโลกคริปโตนะครับ สนใจหาข้อมูลต่างๆเนี่ยจะต้องเข้ามานะครับ เพราะว่าเป็นเว็บไซต์อันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับทำไมถึงเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีข้อมูลทุกอย่างที่เราต้องการรู้ครับ มีชื่อนะครับ เหรียญอะไรมาใหม่ เหรียญอะไรมาแรงนะครับ เหรียญอะไรเพิ่ง add เข้ามานะครับ Market Cap นะครับ Volume นะครับ หรือว่าเป็น Coin Address นะครับ เราไม่อยากจะโดน scam เราก็เข้ามาดูข้อมูลต่างๆในนี้ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะหาเงินยังไงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยแนะนำว่านะครับเราต้องสมัคร Account นะครับ ใครที่ดูข้อมูลแต่ว่ายังไม่เคยสมัคร Account เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็คลิกเข้าไปสมัครก่อนนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นมากนะครับ ก็คลิกลิงก์เข้ามาแล้วก็ใส่อีเมล address นะครับ ก็คืออีเมลที่เราจะใช้ล็อกอินนะครับ แล้วก็ password นะครับ อ่า ตรงนี้ก็ referral ไอ ดี นะครับ ถ้ามีก็ใส่นะครับ แล้วก็ถ้าอยากใครอยากจะได้อีเมลจาก coinmarketcap เนี่ยก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ถ้าไม่อยากได้ก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ เสร็จแล้วก็กด create account นะครับ เสร็จแล้วก็สไลด์เลยครับ สไลด์ปุ๊บให้มันติดนะครับ ลงล็อกพอดีนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะส่งอีเมลไปครับ เมื่อเราเข้ามาในอีเมลแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่า click here to verify นะครับ ก็คลิกเลย ใครที่หาไม่เจอก็ดูใน junk mail ด้วยนะครับ ต่อไปเราจะมาหาเงินกันนะครับ หาเงินได้วิธีไหนบ้างนะครับ วิธีแรกนะครับก็คือไปที่ตัวเพชรนะครับ ตัวเพชรแล้วก็คลิกนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือนะครับ เราจะเก็บเพชรกันก่อนนะครับ กด collect diamond นะครับ อ่า แล้วก็เลื่อนนะครับ อ่า นะครับ ก็จะได้ละ สิบ diamond ทำไมจะต้อง collect diamond นะครับ diamond เนี่ยมันเป็นเหมือนกับสิ่งที่จะให้คนเนี่ยเข้ามาในเว็บ coinmarketcap ทุกวันนะครับ แล้วเขาก็จะมีเนี่ยครับวันที่ หนึ่ง วันที่ สอง วันที่ สาม วันที่ สี่ วันที่ ห้า นะครับ ก็คือเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เราก็จะได้เหรียญนะครับ แล้วเหรียญนี้เหรียญพวกนี้เนี่ยเอามาทำอะไรครับ เหรียญพวกนี้เนี่ยก็เอามาเคลมครับ ก็คือจะอยู่ใน reward นะครับ reward ก็คือรางวัลนะครับ เราจะเอามาซื้อนะครับ นี่นะครับ พวกนี้ครับ ซึ่งนะครับนี่นะครับ เอาไปซื้ออะไรเนี่ยนะครับ ก็มี gift card นะครับ fan token ต่างๆนะครับ บางทีเนี่ยมันมี เอ็น เอฟ ที ครับ อ่า มันมี เอ็น เอฟ ที มันมีของอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถนะครับเอา เอ็น เอฟ ที เนี่ยนะครับที่เราได้เนี่ยนะครับไปขายนะครับ นี่ก็คือช่องช่องทางแรกนะครับในการที่เราจะได้รายได้นะครับ ส่วนการที่เราจะได้ diamond เนี่ยนะครับ ก็คือเราจะต้องมาเก็บเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะได้เยอะๆนะครับ ก็มีวิธีก็คือนี่นะครับ เราจะต้องทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่นนะครับ เราไปเข้าร่วม airdrop นะครับ อ่า เราก็จะได้ สิบ diamond นะครับ เราไปเดาราคานะครับ ก็คือพอเราคลิกเข้าไปเนี่ยเขาก็จะให้ร่วมกิจกรรมด้วยการที่ให้เราทำนายว่านะครับ อ่า เดี๋ยว อ่าสมมุติว่าผมจะทำนายว่า Bitcoin นะครับ ราคาวันที่หนึ่งนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ย มันจะกี่ มันจะกี่ดอลลาร์นะครับ ผมทายว่าวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ย มันจะกี่ดอลลาร์ ผมก็ อ่า ผมจะ submit ว่า อ่ะ ผมคิดว่ามันจะลบไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้มัน มันแดงตลอดนะครับ ผมก็กด submit นะครับ อ่า ก็ทำแบบนี้เนี่ยนะครับ สาม ครั้งนะครับ อ่า ผมเอาเหรียญ Cardano บ้างนะครับ ผมก็ submit เลยนะครับว่าเดี๋ยวมันจะต้องลบแน่นอนนะครับ ผมก็ เดาราคานะครับไปครบ สาม เหรียญละนะครับ อพอเดาครบ สาม เหรียญละว่าราคามันจะขึ้นจะลงเท่าไหร่เนี่ยผมก็กด collect diamond นะครับ นี่นะครับผมก็จะได้อีก สิบ เหรียญแล้วนะครับ ก็มีอีกวิธีหลายวิธีครับก็คือไปนะครับเดาราคาเหรียญนะครับนี่ก็กด vote page นะครับ นี่นะครับเราเข้าไปร่วมกิจกรรมนะครับ vote page แล้วก็สุดท้ายนะครับเราไปชวนเพื่อนมานะครับ แล้วเราก็จะได้ ยี่สิบ diamond นะครับซึ่งเหรียญพวกนี้เนี่ยเราก็เก็บเอามานะครับแล้วก็เอามาเช็คนะครับว่าอ่า reward นะครับแล้วเราก็เอา diamond เนี่ยนะครับไปแลกมานั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับก็มาเช็คเรื่อยๆนะครับตอนนี้เนี่ยมันโซเอานะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็น leaderboard นะครับว่าใครได้เยอะสุดนะครับประมาณนี้ ช่องทางที่ สอง ที่เราจะหาเงินจาก coinmarketcap เนี่ยนะครับ ก็คือเราก็ไปร่วม Join airdrop ครับ airdrop คืออะไรนะครับ ก็เนี่ยเรามาที่หน้า Diamond เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูตรงนี้ครับ Join airdrop เนี่ยนะครับ เราคลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ view all สาม ongoing เนี่ยนะครับอ่าเราก็ดูครับว่าตอนนี้มันมี airdrop อะไรอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ จะมีบอกนะครับว่าอ่าเราจะได้ airdrop นะครับเท่าไหร่นะครับเหลือเวลาอีกกี่วันนะครับ ถ้าเราสนใจเนี่ยเราก็คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่านะครับ อันดับหนึ่งนะครับจะได้เหรียญเท่านี้นะครับ อันดับ สอง จะได้เท่านี้เท่านี้นะครับ นี่นี่คือรายละเอียดของการที่เราจะจะร่วม airdrop นะครับ ส่วนใหญ่ก็ก็จะให้ให้เราเนี่ยไปติดตามใน Telegram นะครับ จะให้เราเข้าไปร่วม Discord อะไรประมาณนี้นะครับ Retweet นะครับ ถ้าเราสนใจจะทำเนี่ยเราก็กด Join airdrop นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำให้มันครบแล้วครับทำให้มันครบ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่นะครับ Twitter นะครับ Twitter handle คืออะไรนะครับ Twitter handle คือก็คืออย่างเช่นของผมเนี่ยมันขึ้นด้วย at sign นะครับ มันก็คือ username นั่นเองนะครับอ่า Facebook handle ก็เหมือนกันนะครับ username ของ Facebook เราคืออะไรเราก็ใส่นะครับ Telegram Telegram username คืออะไรเนี่ยเราก็ใส่นะครับ Binance Smart Chain นะครับ address ของกระเป๋านะครับ Binance Smart Chain ใน MetaMask นะครับ ที่เป็น บี เอส ซี Chain เนี่ยคืออะไรแล้วก็มาใส่นะครับ เสร็จแล้วกด Join airdrop นะครับ แล้วเราก็รอนะครับว่าเราจะได้ airdrop ไหมนะครับ ซึ่งเนี่ยก็คือรางวัลนะครับ นี่ก็คือช่องทางที่ สอง ที่เราสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ช่องทางที่ สาม นะครับ ก็คือเราไปที่ตรง เมนูด้านบนนะครับ มันจะมีคำว่า learn นะครับ ตรง learn เนี่ยมันจะมีคำว่า earn ครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือนะครับ เราก็จะไปเรียนนะครับ ไป learn เพื่อ earn แล้วก็นะครับ เราก็กด get started ปุ๊บนะครับ มันก็จะให้นะครับดูวิดีโอนะครับ แล้วก็ตอบคำถาม แล้วก็ได้คริปโต อ่า นี่นะครับ ก็สมมุติว่าผมจะ ดูวิดีโอเนี่ยผมก็ learn เนี่ยนะครับ แล้วผมก็กด get start นะครับ อ่าแล้วผมก็ดูวิดีโอนะครับ ดูวิดีโอ ดูวิดีโอนะครับ ดูวิดีโอ วิดีโอสั้นๆนะครับ นี่ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราตอบคำถามนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเขาก็จะให้ใส่นะครับ ให้ใส่ address นะ wallet ของเรานะครับ เราก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเขาก็จะ ส่งนะครับ ส่งคริปโตไปให้เรานั่นเองนะครับ ที่ wallet ของเรานะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของ Learn นะครับ ก็คือใครที่ชอบศึกษานะครับ ก็นั่งดูแล้วก็ตอบคำถาม แล้วก็ได้เหรียญคริปโตนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายนะครับ มีอีกช่องทางนึงนะครับที่เราจะเทรดละอ่ะสมมุติว่าเราสนใจนะครับ เราก็พิมพ์ไปนะครับ coinmarketcap dot com นะครับ slash new นะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราดูทางด้านขวามือสุดนะครับ มันจะมีคำว่า added นะครับ added เนี่ยก็คือมันเพิ่งมาลงนะครับ เพิ่ง add เข้ามาใน coinmarketcap เนี่ยนะครับ เราก็จะมาดูครับว่าเหรียญไหนเหรียญไหนที่เพิ่งมาใหม่นะครับ แล้วเราก็ดูเนี่ยนะครับว่าโอเคมันพุ่งเลยนะครับ เหรียญไหนมันพุ่งเลย แสดงว่ากำลังเพิ่งเพิ่งเข้าเทรดนะครับ เราก็คลิกเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปดูนะครับว่ามันมันเทรดที่กระดานไหนบ้างนะครับ แล้วเราก็ลองดูครับว่ากระดานที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับเขาได้ list เหรียญบนที่เหรียญนี้เนี่ยบนกระดานเทรดของเราหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็เข้านะครับ เข้าซื้อแล้วก็รีบออกอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งวิธีท้ายสุดเนี่ยก็ค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับ ตรงนี้เนี่ยใครไม่ถนัดเทรดก็ไม่แนะนำให้ไปทำนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็ใช้บอทในการที่จะเทรดเหรียญที่มาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ สาม วิธีแรกก็พอแล้วครับ ก็คือเก็บเพชรนะครับ เข้าร่วม airdrop แล้วก็โอกาสที่เอา เอ็น เอฟ ที ไปขายนะครับ แล้วก็เราไปดูวิดีโอนะครับ ไปดูวิดีโอแล้วก็ตอบคำถามเพื่อที่จะได้คริปโตนะครับจาก coinmarketcap นะครับ ก็เป็น สี่ วิธีนะครับที่จะหาเงินจาก coinmarketcap dot com นะครับ